บทที่ สองพันแปดร้อยเก้า ที่ใดมีชีวิตที่นั่นย่อมมีความหวัง ทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมารวบรวมกำลังทั้งหมดไว้ที่ขาลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไป ท้ายที่สุดตราบใดที่เขาสามารถรักษาเนินเขาเขียวเอาไว้ ก็ไม่ต้องกังวลว่าฟืนจะหมดแม้ว่าแขนของเขาจะพิการตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาก็ยังมีโอกาสที่จะแก้แค้นหยางเฉิน หยางเฉินพูดอย่างเหยียดหยาม คิดหนีงั้นเหรอ ดาบเล่มหนึ่งผ่านไปทันที ตุบ เสินหยวนวิ่งหนีเหมือนกระต่ายและล้มลงกับพื้นขาของเขาก็หลุดออกจากร่างทันที ทันใดนั้นเสินหยวนซึ่งเดิมสูญเสียแขนไปตอนนี้ถึงกับสูญเสียขาของเขาด้วยซ้ำ เสินหยวนที่จู่ๆก็กลายร่างเป็นวณิพกได้เปลี่ยนความโศกเศร้าและความโกรธของเขาเป็นเสียงคำราม หยางเฉิน แกจะต้องเสียใจ แกจะต้องเสียใจ ฉันสาบานว่าแกจะต้องเสียใจสักวันหนึ่งฉันจะฉีกแกและญาติพี่น้องของแกออกเป็นชิ้นๆด้วยมือของฉันเอง เมื่อเห็นฉากนี้นักบู๊ทุกคนก็ตกตะลึงกับพลังอันแข็งแกร่งของหยางเฉิน ในเวลาเดียวกันสาวกบางคนจากนิกายเหอหวนก็รู้สึกไม่สบายใจในสายตาของพวกเขามาก แต่เพื่อที่จะเอาชีวิตตัวเองให้รอด จึงไม่มีใครคนใดคนหนึ่งกล้าไปช่วยเขา หยางเฉินเดินไปหาเสินหยวนและมองเขาอย่างไม่แยแสสายตาของเขาไม่มีความเมตตาเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเสินหยวนถึงยังดื้อรั้นขนาดนี้เขาได้รับความมั่นใจมาจากไหน ทันใดนั้นหยางเฉินก็ค่อยๆยกเท้าขึ้น เมื่อทุกคนคิดว่าหยางเฉินจะบดขยี้หัวของเสินหยวนด้วยการเตะเพียงครั้งเดียว หยางเฉินก็เหยียบหน้าอกของเสินหยวนอย่างแรงด้วยเท้าที่เปี่ยมด้วยพลัง เขาไม่เชื่อว่าตัวเองจะไม่สามารถทำลายร่างกายของเสินหยวนได้หากเขาพยายามโจมตีอย่างเต็มที่ ปัง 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 เมื่อเขากระทืบอีกฝ่ายมากกว่าสิบครั้งติดต่อกัน เลือดในปากของเสินหยวนก็เริ่มไหลออกมาจากก่อนหน้านี้ และกลายเป็นการปะทุอย่างรุนแรง หยางเฉินรู้สึกว่าทุกครั้งที่เท้าของเขาขึ้นและลง เส้นลมปราณและกระดูกทั้งหมดในร่างกายของเสินหยวนก็พังทลายลง บูม หลังจากการโจมตีที่ยากลำบากอีกที ศีรษะของเสินหยวนก็เอียงและคำสบประมาทในปากของเขาก็หยุดลงทันที เสินหยวนชายรุ่นที่แข็งแกร่งในโลกบูโบราณได้ปิดฉากชีวิตลงแล้ว เมื่อเห็นความตายอันน่าสลดใจของเสินหยวนทั้งสถานที่ก็เงียบลง นักบู๊บางคนที่มีระดับพลังยุทธต่ำอยากจะวิ่ง แต่ขาของพวกเขาอ่อนแอมากจนไม่กล้าขยับเลย สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หยางเฉินเพื่อดูว่าเขาจะโจมตีใครต่อไป อย่างไรก็ตามหยางเฉินไม่ได้ดำเนินการใดๆเขากลับนั่งยองๆและเอื้อมมือออกไปจับเสินหยวนซึ่งไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป และแล้วแกก็ตาย ในขณะที่ทุกคนแอบสงสัย หลังจากนั้นทันทีพวกเขาก็เห็นหยางเฉินถอดชุดเกราะทองแดงออกหลังจากคลำหาบนร่างของเสินหยวน หยางเฉินสัมผัสได้ถึงบางสิ่งแปลกๆบนตัวเสินหยวนมานานแล้วและตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันเป็นเพราะชุดเกราะนี้ หลังจากเห็นชุดเกราะอย่างชัดเจน นักบู๊หลายคนมีสีหน้าตกใจเห็นได้ชัดว่าพวกเขาจำชุดเกราะที่อยู่ตรงหน้าได้ แม้แต่อู่ซงป้าก็ไม่สามารถซ่อนความตกใจในดวงตาของเขาได้ ในไม่ช้าก็มีคนอุทานออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา จริงๆแล้วนี่คือชุดเกราะเพชรที่ชายลึกลับประมูลเอาไปในงานประมูลที่เมืองซวนวู่ ว่ากันว่าชุดเกราะเพชรนี้สามารถเรียกได้ว่าดีที่สุดในโลกบูโบราณแล้วล่ะ มันคืออาวุธป้องกันที่ดีที่สุดตราบใดที่คุณสวมใส่คุณสามารถต้านทานการโจมตีของผู้แข็งแกร่งที่วิถีบูต่ำกว่าแดนนภาขั้นเจ็ดได้ ถ้าฉันจำไม่ผิดในเวลานั้นเกราะเพชรนี้ดูเหมือนว่าจะมีราคาสูงถึงหนึ่งร้อยล้านหินอาถรรพ์ระดับกลางราคาสูงเสียดฟ้าฉันไม่ได้คาดหวังว่าบุคคลลึกลับที่ประมูลไปจะกลายเป็นเสินหยวน นิกายเหอหวนมีภูมิหลังบางอย่างจริงๆถ้าเขาไม่ถูกสังหารในวันนี้เขาจะต้องกลายเป็นผู้อยู่ในอันดับต้นๆของเมืองพยัคฆ์ขาวอย่างแน่นอน ว่าแต่เสินหยวนถึงขั้นสวมชุดเกราะเพชรแต่เขาก็ยังถูกกระทืบจนตายความแข็งแกร่งของหยางเฉินนั้นน่ากลัวขนาดไหน ด้วยการตายของเสินหยวนโลกบูโบราณจากนี้ไปก็จะเปลี่ยนไปบุคคลนี้จะถูกเรียกว่าหยางเฉินเยาวชนจากโลกสามัญและเขาอาจจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกบูโบราณทั้งหมดก็เป็นได้ เหล่าผู้แข็งแกร่งต่างตกตะลึงในตัวหยางเฉินจากก้นบึ้งของหัวใจ บทที่ สองพันแปดร้อยสิบ หยางเฉินไม่สนใจการสนทนาเหล่านั้นแต่เขายังได้เรียนรู้จากการสนทนาว่าเกราะเพชรนี้เป็นอาวุธป้องกันอันทรงคุณค่าซึ่งมีคุณค่าอย่างยิ่งต่อนักบูธรรมดาในความสามารถของการป้องกัน แต่หยางเฉินไม่ชอบชุดเกราะเพชรนี้เลยมันยังห่างไกลจากร่างแก่นแท้โดยกำเนิดของเขามากนัก ในขณะที่หลายคนยังคงคุยกันอยู่หยางเฉินก็หยิบชุดเกราะไปที่ด้านข้างของโมชิงโถโดยตรงก่อนที่โมชิงโถจะสามารถตอบสนองได้เขาก็มอบชุดเกราะเพชรให้กับโมชิงโถโดยตรงเอาไปสิ เมื่อได้ยินสามคำง่ายๆนี้ทุกคนต่างก็ตกตะลึง ชุดเกราะเพชรมีค่ามากสำหรับนักบู๊ถ้าเป็นพวกเขาพวกเขาคงไม่เต็มใจที่จะถอดมันออกและจะสวมมันไว้ตลอดไปแต่ทว่าหยางเฉินก็ไม่รู้สึกเสียใจเลยและมอบมันออกไปอย่างสบายๆทำให้พวกเขาตกใจและยิ่งอิจฉาริษยาอย่างยิ่ง โมชิงโถกลับมามีสติสัมปชัญญะและรีบคืนเกราะเพชรกลับคืนพี่หยางฉันซาบซึ้งในความมีน้ำใจของคุณแต่เกราะเพชรนี้ล้ำค่าเกินไปฉันทนรับไม่ไหวและฉันก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้เลยฉันละอายใจจริงๆฉันจะยอมรับสมบัติของคุณได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะชอบเกราะเพชรนี้มากเช่นเดียวกับคนอื่นๆและเขาก็ตระหนักดีถึงความสำคัญของเกราะเพชรในโลกบูโบราณแต่เขาก็ไม่น่าด้านพอที่จะเอามันไว้ ดวงตาของหยางเฉินเต็มไปด้วยความจริงใจเพียงนายมีใจมาช่วยผมได้แค่นี้ผมก็ขอบคุณมากแล้ว โมชิงโถกำลังจะปฏิเสธแต่หยางเฉินโบกมือเพื่อขัดขวางเขาและโยนดาบราชาเทพเข้าไปในมืออู่ซงป้าก่อนที่อู่ซงป้าจะปฏิเสธเขาก็พูดก่อนนะว่าอย่ารีบปฏิเสธเพราะผมจะไม่ใช้ดาบเล่มนี้แต่มันเป็นสมบัติที่ดีสำหรับคุณ ฉากนี้ทำให้ทุกคนยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่และลืมเรื่องเกราะเพชรไปเลยแม้แต่ดาบราชาเทพก็ถูกมอบให้อีกฝ่ายอย่างสบายๆดาบราชาเทพนี้เป็นสัญลักษณ์ของนิกายเหอหวนทั้งหมด โมชิงโถและอู่ซงป้านี้ต่างก็เป็นคนที่ช่วยเหลือหยางเฉินอย่างจริงใจหลังจากที่เขามาถึงโลกบูโบราณหากพวกเขาไม่ได้ช่วยเหลือหยางเฉินเขาอาจจะตายด้วยน้ำมือของผู้นำของนิกายเทียนไห่ไปนานแล้ว เมื่อเทียบกับพระคุณแห่งการช่วยชีวิตของเขาแล้วสมบัติสองอย่างก็ไม่อยู่ในสายตาของหยางเฉินเลย หลังจากทำเช่นนี้เขาก็พร้อมที่จะเจาะลึกเข้าไปในสำนักเหอหวนเพื่อค้นหาที่อยู่ของภรรยาและลูกสาวของเขา ในขณะนี้มีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับทุกคนและแม้แต่หยางเฉินก็ตกตะลึง เพราะจากด้านข้างของร่างกายของเสินหยวนเสียงของเสินหยวนก็กลับมาอีกครั้ง หยางเฉินไอ้เดรัจฉานกล้าทำลายร่างกายของฉันรอฉันก่อนฮึ่ม ฉันจะกลับมาฉีกแกออกเป็นชิ้นๆด้วยมือของฉันเองและทำลายจิตวิญญาณของแก แม้ว่าเสียงจะไม่ดังและดูเหมือนไม่มีตัวตน แต่ก็ยังทำเอาทุกคนอึ้งเหมือนถูกตบ ทุกคนมองโดยไม่รู้ตัวและทันใดนั้นก็ค้นพบหมอกสีดำจางๆรูปร่างคล้ายมนุษย์ลอยออกมาจากร่างกายของเสินหยวน เมื่อกี้นี้เสียงมาจากหมอกสีดำเมื่อทุกคนมองไปหมอกดำนั้นก็รีบลอยไปในระยะไกล เชี่ย เวรแล้วไง หยางเฉินรู้ดีว่าหมอกดำนี้คืออะไร ดังนั้นเขาจึงแอบพูดอะไรไม่ดีออกมาทันที และรีบไล่ตามหมอกดำนั้น ใบหน้าของอู่ซงป้าซีดลงเล็กน้อย และเขาติดตามไปพร้อมดาบราชาเทพที่เขาเพิ่งได้รับอย่างใกล้ชิด ฉันนึกไม่ถึงว่าเจ้าสำนักเสินจะบรรลุทักษะพัฒนาวิญญาณแล้ว แม้ว่าเขาจะถูกทุบตีจนตายเมื่อกี้ มันก็เพียงร่างกายของเขาถูกทำลายเท่านั้นและวิญญาณยังคงมีอยู่ หลายปีที่ผ่านมาฉันเคยได้ยินเพียงเรื่องนี้ในข่าวลือเท่านั้น เมื่อผู้แข็งแกร่งฝึกฝนถึงระดับหนึ่ง เขาสามารถฝึกฝนจิตวิญญาณของเขาได้ แม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกทำลาย ตราบใดที่ยังมีร่องรอยของจิตวิญญาณของเขาเหลืออยู่ เขาสามารถปรับรูปร่างของเขาด้วยวิธีบางอย่างและเกิดใหม่ได้ เดิมทีฉันคิดว่าเฉพาะในโลกบูโบราณบนเท่านั้น บางทีอาจมีใครสักคนเท่านั้นที่สามารถปลูกฝังจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ ฉันนึกไม่ถึงว่าในช่วงชีวิตของฉัน จะได้เห็นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงในโลกบูโบราณกลาง นี่เป็นปัญหาหากเสินหยวนปรับรูปร่างของเขาใหม่ในอนาคตเขาจะกลับมาสร้างปัญหาอย่างแน่นอน ในขณะนี้นักบู๊คนอื่นๆก็รู้สึกถึงสิ่งที่เลวร้ายนั้นเช่นกัน